สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2551 และได้ทำพิธีเปิดอาคารสำนักงานเขตพื้นที่อย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 16 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2551 อาคารสำนักงานตั้งอยู่ด้านทิศตะวันตกของโรงเรียนอนุบาลบ่อพลอย และได้ย้ายไปยังอาคารสำนักงานใหม่ ถนนบ่อพลอย อู่ทอง โดยมีพิธีเปิดป้ายชื่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 แห่งใหม่ ซึ่งทำจากนิลแท้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีพื้นที่รับผิดชอบในการบริหารการศึกษา ครอบคลุม 3 อำเภอได้แก่ อำเภอบ่อพลอย อำเภอหนองปรือ และอำเภอเลาขวัญ ลักษณะทางภูมิศาสตร์ ตั้งอยู่บริเวณที่ราบเชิงเขา สลับกับเนินเขาเตี้ยๆ และมีลำน้ำหลายสายไหลลงมาจากภูเขา ลงสู่ใจกลางพื้นที่จนเกิดลำห้วยหลัก แหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญคือ ห้วยลำตะเพิน ห้วยกระพร้อย ห้วยลำอีซู และห้วยแม่ระวาง ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม พืชเศรษฐกิจที่สำคัญ ได้แก่ อ้อย สับปะรด ข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ พืชผัก มันสำปะหลัง ข้าวฟ่าง การปศุสัตว์ที่สำคัญได้แก่ การเลี้ยงไก่ โค เป็ด สุกร และกระบือ สำหรับภาคอุตสาหกรรม มีโรงงานที่ได้รับอนุญาตให้ดำเนินการ และประกอบกิจการอยู่จำนวน 22 แห่ง แหล่งท่องเที่ยว มีสถานที่ท่องเที่ยวเอกชนดำเนินการคือ สวนสัตว์เปิดซาฟารีพาร์ค และยังมีโครงการฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวอีก 2 แห่งคือ ถ้ำผาวังจันทร์ และถ้ำอึมครึม มีประเพณีที่สำคัญคือ ประเพณีแห่ปราสาทผึ้งเดือนห้า
โครงสร้างการบริหารการจัดการศึกษา สถานศึกษาในสังกัดทั้งหมด 93 โรงเรียน อำเภอบ่อพลอย 32 โรงเรียน อำเภอหนองปรือ 18 โรงเรียน อำเภอเลาขวัญ 43 โรงเรียน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง 51 โรงเรียน และโรงเรียนขนาดเล็ก 42 โรงเรียน ปีการศึกษา 2559 มีนักเรียนทั้งหมด 16,852 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายไพฑูรย์ อรุณศรีประดิษฐ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 นายชัยนนท์ นิลพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 และนายรัชวุฒิ วงศ์เสนา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 นายธีรนัย รักษาวงศ์ ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ นายธีรศักดิ์ หล่อขุนไกร ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน นางสาวเยาวภา สารติธรรม ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา นางสาวดารุณี เวียงชัย ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นายสุเมธ นิยมธรรม ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษา และรักษาการผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา นางนวลน้อย ปลาบู่ทอง รักษาการผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ นางสุภวรรณ สุขอร่าม ผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายใน รวมถึงกลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษา 14 กลุ่มโรงเรียน
จำนวนข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหาร ลูกจ้างประจำที่ปฏิบัติงานในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต
การบริหารจัดการ
4 อย่างเป็นระบบมืออาชีพ
จำนวน
ทำงานเป็นทีมตามแนวคิดทางค่านิยมที่กำหนด
72 คน
วิสัยทัศน์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 เป็นองค์กรชั้นนำ ขับเคลื่อนคุณภาพ และลดช่องว่างของโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ยึดคุณธรรม นำความรู้ ก้าวสู่ประชาคมอาเซียน โดยใช้หลักธรรมาภิบาล และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ค่านิยมองค์กร Spirit S Service จิตรักการบริการ P Performance การมีประสิทธิภาพในงาน I Information สารสนเทศดีเด่น R Responsibilities เน้นความรับผิดชอบ I Idea ริเริ่มสร้างสรรค์ T Team ยึดมั่นสามัคคี สภาพปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อการบริหารจัดการศึกษา บุคลากร การขาดแคลนบุคลากรครูและผู้บริหารบ่อยครั้ง เนื่องมาจากการย้ายกลับภูมิลำเนา สภาพภูมิศาสตร์ทางเศรษฐกิจ สภาพเศรษฐกิจ ประชากรส่วนใหญ่ยากจน ประกอบอาชีพรับจ้างและเกษตรกรรม อันเนื่องมาจากสภาพพื้นที่แห้งแล้ง ขาดน้ำ จึงไม่ก่อให้เกิดรายได้ และจำต้องย้ายถิ่นฐานรับจ้างรายวันเพื่อยังชีพ การคมนาคม ระบบการสื่อสารไม่สะดวก พื้นที่ห่างไกล ระบบโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ ทั้งระบบโทรศัพท์บ้านและมือถือ สภาพสถานศึกษา ส่วนใหญ่อินเทอร์เน็ตใช้ระบบจานดาวเทียม คิดเป็นร้อยละ 50% แนวทางการแก้ไข จัดหาทุนการศึกษา จัดหาบ้านพัก การสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ เน้นการเรียนการสอนเพื่อยกคุณภาพการศึกษา มอบศึกษานิเทศ ลงพื้นที่จัดการเรียนการสอน รณรงค์การอ่านออกเขียนได้อย่างเป็นระบบ DLIT และโครงการ DLTV แนวทางและนโยบายในการบริหารจัดการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 ตัวชี้วัดความสำเร็จในการบริหารจัดการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 1. เด็กปฐมวัยทุกคนได้รับการเตรียมพร้อมอย่างเข้ม อนุบาล 2 มีทักษะพื้นฐานการอ่านและเขียน 2. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนต้องอ่านออกเขียนได้ภายในปีการศึกษา 2558 ข้อ 3. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน NT เพิ่มสูงขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละ 3 ข้อ 4 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผลสัมฤทธิ์การเรียนระดับชาติเพิ่มสูงขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละ 3 ข้อ 5 ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างเข้มตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ข้อ 6 ห้องเรียนทุกห้องผ่านการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ข้อ 7 ค่านิยมพื้นฐาน 12 ประการ นำสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ข้อ 8 ครูทุกคนได้รับการพัฒนาสู่มืออาชีพด้วยระบบ TEPE และข้อที่ 9 สถานศึกษาบริหารจัดการได้อย่างเป็นระบบสู่สถานศึกษาคุณภาพ เป้าหมายสำคัญของการจัดการศึกษาภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 คือ อนาคตเด็ก อนาคตชาติ